ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Lucky Neko นะคะไอแมวนรกของเรานั่นเองก็เป็นเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ลอเรนพกมาพันห้านะคะทุกคนเริ่มที่ bet เจ็ดสิบกด auto play หนึ่งพันครั้งเหมือนเดิมนะ วันนี้ลอเรนกด เออเขาเรียก อุ้ย ซูชิมาตั้งแต่ต้นเกมดีกว่าสวยว่ะแต่ไม่มีคูณนะ กดเทอร์โบด้วยนะคนลืมไม่ได้ลืมหรอก มันจะพูดแล้วเห็นช็อตนั้นพอดีก็ ก็เลยตกใจนะน้องๆ ไปเพิ่ม bet วันนี้นะทุกคนรอเลนเล่นอยู่ที่เมกาเกมหกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเลนหรืออยากเล่นที่เดียวกับรอเลนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปว่าเมกาเกมตามด้วยเลขหกห้าก็ได้นะ โอ้โห เอ เค โอ้โห ไม่มาเลยสักตัว ก็วันนี้ลอเรนก็ ก็ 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 ก็ติดก็อีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ติดมาตั้งนาน หันมาติดก็อีกแล้วนะ ก็วันนี้ลอเรนเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน กลุ่ม Golden Time ก็เป็นกลุ่มบอกช่วงเวลาการแตกของเกมนะ สำหรับใครที่อยากเข้าไปดูแบบลอเรนก็ ก็อีกแล้ว <laughs> คลิกลิงก์ใต้คลิปเลย คลิกเลยจ้า โอ้โห อุ้ย มัวแต่พูดตังลงมาเหลือสี่ร้อย What the hell โอ้โห ฟรีเกมมาเหอะ ขอร้อง มาเหอะ ถ้าไม่มาคือหมดเลยเนี่ย โอ้โห ไม่มาจริงวะ มาหน่อยฟรีเกม แต่งนอกก็ได้แมว อย่าทำแบบนี้ ฮัลโหลแมว โอ้โห ตังเหลือสองร้อย กดหยุดแทบไม่ทันนะทุกคน ขออนุญาตลด bet ละกันนะ เหลือสักหกสิบก่อน เก้าสิบ หมดเร็วมาก พูดยังไม่ทันจบประโยคเลยตังเหลือร้อยกว่า อุ้ย เออ comeback หน่อยได้ไหม อุ้ย พี่เกมเข้าเหอะ bet หกสิบก็ยังสวยนะทุกคน เข้าเหอะ โอ้โห ไม่เข้าอะ จะรอดไหมเนี่ย ไป ลด bet ก่อนละกันทุกคน ไป bet สี่สิบดีกว่า bet ห้าสิบก็น่าจะหมดเร็วเหมือนกัน <laughs> หืม แซลมอนช่องแรกต้องเข้านะ สวยมาก สวยจริง โอ้ถ้าแซลมอน อุ้ย สี่พันเลยเหรอ อุ้ย มอน มาเยอะจังวะ ตอนแรกนึกว่าจะได้พันกว่าบาท โอ้โห สี่พันสวยมากทุกคน โอ้โห ช็อต ช็อต ช็อตแซลมอน comeback ว่ะ ประเด็นดีนะที่มันมีแมวมาไง ถ้าไม่มีแมวมาไม่น่าจะถึงสี่พันหรอก เพราะไปสี่สิบเองอะ ไปเพิ่ม bet ถึงเวลาเพิ่ม bet แล้วครับทุกคน เอ้า ทำไมสติกเกอร์รอเรนเบะปากขนาดนั้นนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เบะปากคว่ำเลยอะ งง อะไรขนาดนั้นนะ อุ้ยแมวมาอยู่นะทุกคน ใครที่ดูอยู่ก็รีบไปเล่นด่วนๆเลย รอเรนว่าแมวต้องมาวะ ดูจากที่มันไหลละ ถึงมันจะดูดตังเราแทบจะหมดก็เถอะ แต่มันก็ยัง comeback ได้อยู่นะ ไปเพิ่ม bet ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนด้วยนะคะทุกคน หรือว่าใครที่อยากคอมเมนต์พูดคุยกันก็ โอ้โห สวยว่ะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคน แล้วก็ ใครที่อยากเล่นให้รอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวรอเรนจะเล่นให้ดู โอ้โห แมวไหลยับเลย แต่ไม่มีตัวคูณมาเลย เหลือจะเชื่อ ก็คอมเมนต์มานะทุกคน อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ คอมเมนต์มาได้เลย โอ้โห เจ็ดร้อย โอ้โห เสียดายว่าไหลยับเลยอะ แต่ไม่มีคูณอะ คูณมาตอนช็อตสุดท้ายแล้วก็จ่ายน้อยมาก เสียดายอะ เนี่ย อย่างเงี้ยไม่มีคูณเลย คิวช่องแรก เฮ้ย อุ้ยแมว เท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยพันสอง แมวเป็นพันอยู่ แมวแพงสุดนะทุกคนเกมนี้ แมว วาย แล้วก็พวกสัญลักษณ์ต่างๆ ไปเพิ่ม bet bet เก้าสิบฉันมันดูดเราคืน ขอให้มันได้เข้าฟรีเกม อุ้ย โอ้โห โคมไฟไม่มีคูณ ถ้ามีคูณนี่ โอ้โห น่าจะเป็นพันเลยนะทุกคน พัดมา ว้าย ไม่มา ก็สำหรับใครนะคะ ที่งงว่ากลุ่ม Golden Time คืออะไรก็กลุ่ม Golden Time เป็นกลุ่มบอกช่วงเวลาการแตกของเกมนะทุกคน รอเลนก็ดูตามตาราง Golden Time นั่นแหละ โห เห็นช็อตแซลมอนเมื่อกี้แล้วแบบนึกถึงช็อตที่มัน comeback ให้จังเลย อื้อหือ ขาดฟรีเกมตัวเดียว แมวไปไหนหมดอะ แมวไม่ค่อยออกมาเลยอะ ออกมาตอนที่แบบไม่แตกตลอดเลย ไปเพิ่ม bet นะทุกคน bet ร้อยทุกคน อือหือ แซลมอน แซลมอนมาบ่อยมาก โอ้โห เงียบกริบเลยนะ พอมาเบ็ดร้อยอะ ไม่ไหลไม่เลยเลย มาหน่อยไหมล่ะ เออ ต้องแบบนี้แหละ ไหลอีก เออ มาอีก พันร้อยหกสิบ เปลี่ยนเบ็ดดีไหมทุกคน ไหลหน่อยได้ไหม เออ ขอเจช่องสอง อุ้ยไหลเอต่อนะทุกคน คูณแปดแล้ว เจมา อ้าวไม่มา โอ้โห พันร้อยยี่สิบ แตกนอกนะ เพิ่มเบ็ดดีกว่า ไป เบ็ดร้อยห้า เบ็ดร้อยห้าสิบจ้า มันต้องมีแตกนอกบ้างเหรอวะ ต้องมีสักช็อตแหละ โอ้โห แมวมาขนาดนี้ อุ้ย ขอวายช่องแรกนะ วายกับแมว โอ้โห ขอวายกับแมวช่องแรก คือจบเลย โอ้โห ไม่เข้า โอ้โห แมวมาอย่างเยอะ ขนลุกเลย เห็นแมวมาแบบนี้ขนลุกเลยทุกคน แต่ช็อตไหลแมวไม่มานะงง ช็อตแบบไหลดีๆ แมวหายหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้ ไหลต่อนะ เนี่ย ช็อตอย่างเงี้ย แมวไปไหนหมด พัดช่องแรกเข้าหน่อย อู้ สามพันหก โอ้โห สวยจัดทุกคน นี่ขนาดไม่มีคูณนะ เฮ้ย เลิกเลย เลิกเลยไหมล่ะ แตกนอกวะ เฮ้ย แมวไหลดีจัดนะทุกคน ใครดูอยู่รีบเล่นด่วนๆนะ รอเล่นแนะนำนะ รีบเล่นเลย หูดูดีไหลยับ นี่ยังไม่เข้าฟรีเกมสักไม้เลยนะ แต่คือไหลนอกยับเลย เน้นแตกนอกนะวันเนี้ยทุกคน เพราะฟรีเกมไม่เข้าเลย ไป ลดเบ็ดไปก่อนแล้วกันนะ อื้อหือ ดูดิ ไหลดีจ้า คือรอฟรีเกมนานมากอะแต่ฟรีเกมไม่มาเลยอะทุกคน งงนะ ฟรีเกมไปไหนหมดอะ มันไม่เข้าสักไม้เลยนะวันเนี้ยทุกคน แต่ก็ถือว่ายังจ่ายนะ หมายถึงว่า ฟรีเกมไม่มาแต่ว่าแตกนอกยับยับอะ เออได้อยู่นะ ทุกคนรอเรนอยากจะบอกว่าช่องใหม่ของรอเรน หายไปแล้วครับทุกคน ลิ้นพัน หมดละลิ้นพันปลาละ <gasps> What the fuck มาก ทำได้ไม่กี่วันเองนะ เออ อยากจะร้องไห้ โอ้โห เจมาเหอะ จังหวะเนี้ยต้องเข้าละ เออ ซูชิ ไม่มา ฮ่าฮ่าฮ่า เลขสวยซะด้วย ไป ไปหกสิบแล้วกัน หรือว่าจะเลิกดีกว่าทุกคน เลิกดีกว่าเนาะ ขึ้นหมื่นแล้วเลิกดีกว่า ฟรีเกมมันไม่มาเลยไง ประเด็นคือมันก็ ก็ถือว่าได้แหละวันนี้ แต่มันแบบ มันไม่โหดขนาดนั้น เพราะเรารอฟรีเกมใช่ไหม ฟรีเกมเราก็มีโอกาสแตกเยอะกว่าแตกนอกอะ แต่ก็ยังดีนะที่แตกนอก โอเคทุกคน สำหรับนี้รอเรนพอแล้วนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับรอเรนด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากเล่นตามรอเรนหรืออยากเล่นที่เดียวกับรอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ หรือว่า search ไปว่า megagame ตามด้วยเลขหกห้าก็ได้ แล้วก็ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เช่นกันนะทุกคน โอเค ไปแล้วดีกว่าไว้เจอกันเกมหน้าค่ะ บ๊ายบาย